ดีนะ
ห้าสี่สามสองหนึ่ง action
เอาพูดสิไอ้เหี้ยรออะไรอ่ะ
ดุนห้องสองดุนห้องสองนะครับ วันนี้ห้องหนึ่งก็ตายไปแล้ว ไม่มีหมาสักตัวมานะครับ มีแต่หมามางัดนะฮะงัดก็งั้นงั้นแหละครับ พอแพ้ก็ไม่ได้เหี้ยอะไรไป งัดดีๆไม่ชอบนะฮะชอบ ชอบแบบว่าอยากโชว์
บอสเกิดแล้วไอ้
เชิญชวน
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งพูดกันไอ้เหี้ยบอสเกิดแล้ว
เชิญชวนให้ลง แบบไม่มันเลย ตอนรางวัลขอหนักๆนะครับ เพราะว่ากูไม่อยู่นะฮะ
<laughs>
คนอยู่ก็ซวยไปนะครับ ลงไปสองคนก็รับตีนไปนะครับ
ก็ไม่รู้สินะ
ผมไม่ ไม่นี่นี่หรอกครับ ลงแต่เซฟเปิดนะครับตั้งแต่ไอ้ไอ้เฮียหนุ่ยชวนลงก็ลงมาตลอดนะครับ ตอนนี้เฮียตอนนี้ไอ้เฮียหนุ่ยไม่อยู่แล้วนะครับ ก็
เอ้ยแถลงการเรื่องไอ้หนุ่ยหน่อยดิ
ผมก็ยังอยู่นะครับ
แถลงการเรื่องไอ้หนุ่ยด้วย
เอ่อเรื่องของเรื่องนะครับ อันคอกพ่อมดขาว ปีนี้นะครับ ไม่เกี่ยวข้องกับไอ้หนุ่ยนะครับ
มันหนักด้วย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันนะฮะหมัดหนักก็ไม่เกี่ยวนะครับหมัดหนักก็เป็นเพื่อนผมนะฮะชื่อไอ้จุนนะครับ
มันหนักด้วย
ด้วยทีมงานคุณภาพนำทีม
เอ่ อ
นัด
เสียง
นัดเย็ดด้วยนะครับนัดเย็ดไม่เกี่ยวข้องกับไอ้หนุ่ยด้วยนะครับ
พวกผมทีมงานนัดเย็ดนะครับไหนๆก็ออกมาพูด มาพูดมาจากันแล้วพวกผมก็อยู่เฉยๆของพวกผมนะครับ ใครจะลงมางัดพวกผมไม่ว่านะครับ เพราะว่า
ครับ
ดุนเป็นมันเป็นของทุกคนนะครับ ใครอยากลงมาก็ลงมา
รุ่นของพวกกัญชาใช่
โอ้สวย
ฆ่าได้ก็ได้ครองนะครับ ก็ไม่ว่ากัน
ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
<laughs> อ่า
ก็ใครอยากวัด damage ก็มาครับ ไม่ได้โชว์ว่าว่าเทพอะไร ของจีไม่มีหรอกครับ พวกผมมันไม่มีแน่นอนตีเอารับเอาจบปะ
โอ้
<laughs>
ย
อ๋อ
หล่อมาก
สำหรับอ่าพวกที่ แยกแยะไม่ออกนะครับเรื่องเกมกับเรื่องชีวิตจริงก็ ไป เอ่อหัดออกจากกะลามั่งนะครับหัดขึ้น บี ที อง บี ที เอส รถเมล์สายแปดฟาสแปดที่เขาว่าเร็วนักเร็วหนาดูนะครับว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วไอ้เหี้ย
อืม
สามจี ประเทศไทยมีหรือยังลอง search Google ดูนะครับไอ้เหี้ย เอ้ย
ฝากไว้ด้วยส่งท้าย
พวกที่เอ่อ
ส่งท้ายนะครับฝากไว้ส่งท้ายนะจำไว้นะครับ
ให้ให้ผมระบุชื่อเลยไหมครับเอ่อ คุณ
นำทีมโดยนัดเย็ด
เอ่อคุณ <laughs> คุณเฟซบุ๊ก
บิวพาไป นัดเย็ดไม่หมูหมูนะจ๊ะ
คุณ Facebook เอ่อพีรพลเก่งแต่ในโลก Facebook ของนายก็เก่งไปเถอะครับ ผมนี่แหละครับเอ่อหมัดหนักมีปัญหาอะไรจะตบผมยศหลุดออกจากบ่าคุณเป็นผบทบหรือไงครับไอ้เหี้ย กูอยากรู้ไอ้เหี้ยมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าไอ้สัตว์
เฮ้ยผู้บ่าวไทยบ้านแล้วอ่ะ
ผู้บ่าวที่บ้านไอ้เหี้ย
เฮ้ยใช่ใช่ใช่เมียมันที่ว่ากำนมเปล่า
ไอ้ไม่รู้
ใช่เปล่าวะ
อันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้
ขอฝากไว้ด้วยนะครับไอ้หนุ่ยไม่ใช่พวกผม เราไม่อยากรู้จักด้วยนะครับ
เออจะบอกแค่ก็ได้แง้มแง้มบอกเลยก็ได้มันน่าจะเป็นสันนิษฐานนะครับว่าจะเป็นเอว เอวอะไรวะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่ต้องบอกหรอก
เป็นสวย
เอวอะไรอะสวยๆแล้วก็หมัดหล่อๆเฮียอะไรเนี่ยเออ
อีหล่อเปลี่ยนชื่อแล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว
ไม่ใช่ไอ้หล่อ
หางจุด
โคตรหล่อเลย
หางจุดตูดไปอยู่นู่น อยู่กิ้วโคตรโหดแล้ว
อ่า อ่า <laughs> ใบให้แค่นี้นะครับ
อืม ได้ข่าวว่าไปอยู่โคตรโหดแล้ว ไม่รู้อยู่พันไหนนะไม่รู้ไม่รู้ชื่อตัวละครไม่ได้สนใจไม่ได้สำคัญ ไม่ได้เป็นเทวดาไม่ได้สนใจเลยครับ ใครมีเรื่องอะไรเฮี้ยหน่อยอย่ามารวมกับนัดเย็ดไม่เกี่ยว
เย็ดไม่เกี่ยวนะจ๊ะ
จบนะ นัดเย็ดอยู่แบบสันติภาพ ว่างๆก็เข้ามาออนออนแต่ วอ วอไม่มีก็ไม่ออนก็ลงแต่ดุน ดุนไม่มีก็หน้าเมือง
ค่าบอท
เรื่องค่าบอสเรื่องเรื่องค่าค่าค่าบอทนะครับก็มีมีมีบางเวลานะครับตีของแตกนี้ซีเรียสก็ไป เดี๋ยวเสียบิวจัดให้ครับ
นำโดยบิวพาเพลินนะครับจัดไป
ครับบิวครับบิวพาเพลินหัวหน้าแก๊งผมเองครับ
บิวพาเพลิน
อ้าวไอ้เหี้ยห้องนี้แตก
โอ้
เออ
โอ้
ตาย
บอสแตก
ย
พอละพอละอัดคลิปแค่นี้ก็พอละเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรวมตัว
แตก
เอ๊ะ
ถ่ายรูป
เอาคลิปหน้าแล้วกันถ่ายรูป